พิธีการของคนเหนือนะครับกลองยาวก่อนจะออกงาน จะมีวิธีการไหว้ครู ซึ่งทุกครั้ง ก็จะเป็นการเคารพ บูชาครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนประสิทธิ์วิชา อันนี้เป็นหมู่บ้านป่าแดง หมู่ 15 นะครับ บ้านรัชดา อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน เพื่อ ขบวนแห่นี้จะเป็นขบวนแห่นำนางรำเพื่อ พิธีบวชสามัคคี ของหมู่ของอำเภอเชียงกลางเราที่วัดรัชดาประจำปี 2568 จะมีฆ้องโมงอะไรต่างๆที่อยู่ในนี้ นะครับ นี่จะเป็นเครื่อง เคารพบูชาครูที่ไหว้ครูเป็นความเชื่อนะครับมีไก่ มีขนมผลไม้ ขาดไม่ได้ก็คือ ขันนี้นะครับขันครูนะครับประกอบด้วยเทียน เหล้าน้ำ อันนี้ พิธีกลองยาวนะครับ
ยาวนี่
ก็จะมีการไหว้ก่อน
มีคนต่างบ้านต่างจ้องเพิ่นจะมาพอมาดู งานนี้คืองานใหญ่ของงานนี้คืองานบวชนาค ที่วัดโพลี ขอครูบาอาจารย์ของเฮานี่ ช่วยจักช่วยจูง คนต่างบ้านต่างจ้องให้เพิ่นมาพอมาดูนักนักหลายๆ หน้าตาเพิ่นมีอกใจเพิ่นมีการมีงาน ขอ
อันนี้ พิธีกลองยาวนะครับ
ยาวนี่
ก็จะมีการไหว้ก่อน
มีคนต่างบ้านต่างจ้องเพิ่นจะมาพอมาดู งานนี้คืองานใหญ่ของงานนี้คืองานบวชนาค ที่วัดโพลี ขอครูบาอาจารย์ของเฮานี่ ช่วยจักช่วยจูง คนต่างบ้านต่างจ้องให้เพิ่นมาพอมาดูนักนักหลายๆ หน้าตาเพิ่นมีอกใจเพิ่นมีการมีงาน ขอ
เราก็มี ครับเสร็จแล้วก็จะเป็น หลังจากไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับ ก็เครื่องพวกนี้ก็จะใช้ สำหรับ เป็น ให้ นางรำแล้วก็นักตีกลองได้ทาน เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนจะออกงานครับ ขออนุญาตไปลงยูน้อยครับนางรำน้อย เตรียม นำขบวน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย